นิสสันอเมร่านะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลูกค้า Pure Drive นะคะ คันนี้ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ มาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตาไฟใสๆนะคะ คันนี้นะคะ เปิดราคาขายที่ สองแสนหกหมื่น บาท ลูกค้าขาซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนมีโปรใช้ผ่อนให้ ห้า เดือน ห้า เดือนแรกเอาไปผ่อนเบาๆเลยที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากนั้นตลอดสัญญาลูกค้าขา สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ถ้าวางดาวน์เพิ่มค่างวดลดลง เดี๋ยวมาดูตัวรถกันเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนิสสันเก๋งเล็กนะคะ ตาไฟใสๆนะคะ ล้อไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะลูกค้าใครเอาไปใช้งานเอาแบบนี้ไปเลยนะคะ สวยเก๋อยู่แล้วเนาะ มือจับโครเมียมนะคะ แล้วก็ไมล์คันนี้อยู่ที่แสนสามเท่านั้นลูกค้าแอร์เย็นเจี๊ยบ มีฟังก์ชันวิทยุให้นะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายเบาะผ้าทุกอย่างภายในดูใหม่หมดระบบไฟฟ้าทั้งคันกุญแจรีโมทอ่ะเม็ดอาร์คนิดนึงค่ะ เป็นไง ลูกค้าค่ะให้ดูแค่นี้แหละ ใครสนใจก็ทักมาติดต่อมานะคะ อยากขายมาก เรียกร้องก็เอาเข้ามาให้แล้วนะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านบ๊ายบาย